อ่าฮ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ พามาวาดภาพสีโปสเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอามาทำแก้ไขนะครับ จาก ที่เคยทำทิ้งไว้ หลายๆท่านอยากเห็นการวาดสีโปสเตอร์ที่เป็น วาด เป็นทิวทัศน์แบบ สไตล์อีสานอีสานหรือว่าสไตล์ ธรรมชาติธรรมชาตินะครับ แถว บ้านนอกหน่อยนึงมี ลูกทุ่งหน่อยนึงอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เลยมาวาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงสีพื้นหลังก่อนนะครับ อันดับแรก ครับผมลงระยะไกลๆก่อนนะครับ ด้วยสีจางๆนะครับ สีบรรยากาศ แล้วค่อยมาลงสายน้ำนะครับ ครับผมตกแต่งในระยะไกลๆนะครับ ด้วยสีที่ให้มันดูมืดๆหน่อยนะครับ เพื่อให้ดู ให้ดูผลักเป็นระยะออกไปนะครับ ในระยะไกลนะครับ ครับผมการลงสีทึบๆนะครับ จะช่วยให้ เราสามารถวาด สีที่มันสว่างนะครับผลักขึ้นมาได้ง่ายนะครับ การวาดสไตล์แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมจะเป็นสไตล์ที่ลงทึบก่อนนะครับ แล้วค่อยลงรายละเอียดผลักแสงเงาขึ้นมานะครับ แล้วก็มาตกแต่งสีนะครับ speed ภาพอาจจะดูเร็วพึบพับพึบพับหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ต้องการกระชับเรื่องเวลานะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ฝึกนะครับ ก็น่าจะ วาดได้นะครับ พอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับ การเขียนสีโปสเตอร์นี่ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ผมทำภาพ speed เร็ว แต่ถ้าไปเขียนจริงๆเนี่ยใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราต้องรอสีนะครับรอสีเนี่ยเห็นสีแสงเงาของสีต้นไม้เนี่ยเราลงทึบไปแล้วก็ต้องรอให้มันหมาดหรือเกือบแห้งนะครับ เราถึงจะนำสีสว่างมาทำแสงด้านบนนะครับ คือถ้าเราไม่รอจังหวะเราทำลงไปเลยเนี่ย สีอาจจะเละได้นะครับ การควบคุมสีก็จะยากนะครับ ครับก็ตกแต่งช่วงท้ายนะครับ ผมไม่ได้ใส่รายละเอียดของเกี่ยวกับตัว ชุมชนหมู่บ้านอะไรเยอะแยะนะครับ ตรงนี้อาจจะทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตกแต่งบรรยากาศนะครับก่อนเสร็จนะครับ บางคนอาจจะใส่เป็นซุ้มไก่ใส่เป็นราวตากผ้า อุปกรณ์ต่างๆนะครับโอ่งน้ำได้นะครับ ตกแต่งได้นะครับ ครับผมก็ตกแต่งใส่นกใส่อะไรให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามมานะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับงานศิลปะนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ